สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องน้องคำพูเชียงตุงนะคะ วันนี้น้องคำพูก็จะพาทุกคนไปทำบุญทำบุญที่วัดนะคะ วันนี้คือวันพระวันศีลสิบห้าค่ำนะคะ สิบห้าค่ำเลินเปียงทางเชียงตุงนะคะ วันนี้ก็วันเป็นวันที่สิบสองนะคะ สิบสองสิงหาคมค่ะ ก็เป็นวันพระทางเชียงตุงนะคะ ก็วันเดียวกับทางไทยนะคะ ปีนี้คือตรงกันนะคะ ก็คือวันนี้น้องคำพู จะเป็นสะพานบุญให้ พี เอฟ ซี จากประเทศไทยอีกแล้วนะคะ ก็คือเป็นเงินที่เหลือจากการซื้อสีมาทาที่พระธาตุนะคะ ก็เป็น พี เอฟ ซี ท่าน นี้นะคะที่เอ่อ จะ ทำน้องคำพูจะทำของหวานไปเลี้ยง เอ่อไปถวายนะคะ ไปถวายพระเนียนที่เขาจะมาเอ่อทำเอ่อสวดมนต์ขึ้นโบสถขึ้นโบสถที่วัดว่านปกใหม่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกอะไรเนาะ ก็ ที่ทางเชียงตุงจะเรียกว่าโบสถนะคะ คืนโวสดนะคะ ก็คือ ภาษาไทยจะเรียกโบสถ์นะคะ โบสถทางเชียงตุงนะคะ ก็คือเขาจะมา คืนโบสถนี่แหละ <laughs> น้องคำพูก็อธิบายไม่เป็นนะคะ ก็คือ ว่าเงินเหลือนะคะ น้องคำพูก็เลยจะทำเอ่อของ ของหวานไปถวายพระเนียน แล้วก็ คนเฒ่าคนแก่ที่ไปนอนประจำศีลที่วัด แล้วก็ชาวบ้านที่ไปทำบุญกันนะคะ วันนี้คือจะไปทุกๆคนเลยนะคะ ก็เขาจะไปลองกันนะคะ ไปลองแบบว่าขนมเงินอะไรแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวน้องคำพูพาทุกคนไปดูนะคะ ตอนเช้านี้น้องคำพูยังไม่ไปวัดทีนะคะ ก็ เอ่อรอ ทำของหวานเสร็จแล้วค่อยไปนะคะ ก็คือถ้าเราไปทำที่วัดเขาจะทำเจ้าหัวศีลเขาจะทำกับข้าว เลี้ยงคนที่ไปประจำศีลที่วัดตอนเช้านี้นะคะ ก็ สิบโมงกว่าเขาก็จะ ทานแล้วนะคะ ทานอาหาร พระพระเนียนเขาก็เอ่อจะสัน <laughs> สันข้าวไปหนึ่งหนึ่งครั้งนะคะ ก็ เอ่อตอนเช้าเนาะ หลังจากเอ่อ หยาดน้ำเสร็จเขาก็ จะทานข้าวอันที่เจ้าโหศิลเขาไปทำบุญทุกๆศีลนะคะ ก็ไม่ว่างสักศีลถ้าใครอยากทำบุญก็ต้อง อยากเลี้ยง กับข้าวเอ่อผู้ที่ไปถือศีลประจำศีลที่วัดก็ต้องตอนเย็นหรือหลังวันพระนะคะ ก็คือตานเขารับศีลนะคะ ทางเชียงตุงจะเรียก เอ่อไม่รู้ว่าทางไทยเขาเรียกแบบไหนนะคะ ก็จะตานแบบนี้เองนะคะ ก็ทุกๆศีลก็คือเขา เขามีเจ้าท่าโหศีลเขาเลี้ยงนะคะ น้องคำพูปีนี้คือไม่ได้ทำโหศีลนะคะ คือมัน หมู่บ้านเรามีมันจะ ศีลละสามบ้านนะคะแต่ว่า ว่าหนึ่งคือมันมันจะไม่มีคู่นะคะเขาจะจะ สลากจับสลากกันเนาะแบบว่าน้องคำพูไปจับได้โหสินเป่านะคะก็คือไม่ได้ทำโหสินเราก็เอาเงินไปตานเขาห้าหมื่นนะคะ ตานที่ในวัดนะคะห้าหมื่นจาดนะคะก็เอาเงินไปตานแล้วก็เออเราไม่ได้ทำโหสินแบบนี้นะคะ ก็จะง่ายไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ เจ้าโหสินเขาก็ทำเลี้ยงแล้วเนาะเอ่อตอนกลางวันน้องคำพูก็จะทำของหวานไปเลี้ยงนะคะตอนนี้คือน้องคำพูหุงข้าว เอ่อสาคูสาคู <laughs> ทางเชียงตุงจะเรียกข้าวเต้าปลานะคะหุงสาคูไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะเมื่อคืนก็ไม่ได้ถ่ายนะคะเพราะว่าน้องคำพูทำคนเดียวนะคะก็จะยุ่งยากนิดหนึ่งนะคะก็ ไม่มีใครมาช่วยนะคะเพราะว่าฝนตกนะคะเมื่อวานคือพายุเข้าฝนตกนะคะก็น้องคำพูก็ทำคนเดียวไปนะคะน้องคำพูก็หุงหุงสาคูแล้วก็แช่น้ำไว้แล้วนะคะก็เดี๋ยวตอนนี้น้องคำพูจะเอาสาคูออกจากน้ำไว้ก่อนนะคะแล้วค่อย เอ่ออีก ประมาณสิบโมงกว่าๆนี้ก็เราจะเอาของหวานขึ้นไปแล้วนะคะคนเฒ่าคนแก่ที่ไปประจำศีลที่วัดเขาก็น่าจะทานทานข้าวกันเสร็จแล้วนะคะก็ เออเราก็จะเอาไปผสมของหวานที่นั่นนะคะน้องตอนนี้คือน้องคำพูจะทำเอ่อเอาของหวานออกจากหม้อแล้วก็เอ่อทำน้ำน้ำของหวานนะคะเดี๋ยวน้องคำพูจะเรียกเพื่อนๆน้องคำพูมาช่วยนะคะก็ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ยังไม่ทำนะคะเดี๋ยวของหวานจะไม่ดีนะคะ ส่วนสาคูน่าจะไม่เป็นอะไรนะคะเพราะว่าเขาทำขายก็เขาหุง หุงไว้ข้ามคืนนะคะต้มไว้ข้ามคืนก็ไม่เป็นไรนะคะเออน้องคำพูก็คิดว่าไม่เป็นไรก็เลยหุงไว้แล้วนะคะก็เดี๋ยวก็จะเอาออกจากน้ำแล้วก็ เออออกจากน้ำใส่กระติกแล้วก็รอเพื่อนๆน้องคำพูมานะคะแล้วก็ค่อยไปวัดพร้อมๆกับเพื่อนๆนะคะช่วยกันยกไปนะคะ ก็เออหลายคนก็อาจจะอยากรู้ชื่อพี่ เอฟ ซี ท่านนี้นะคะก็คือต้องขออภัยด้วยนะคะน้องคำพูไม่สามารถบอกได้นะคะเพราะว่าเออถามกันมาเยอะเหลือเกินนะคะ เออเพราะว่า พี่ เอฟ ซี เขาไม่ประสงค์ออกชื่อนะคะ โอเคค่ะ ก็เป็นสะพานบุญทำบุญให้พี่ เอฟ ซี กันนะคะขอให้ได้รับผลบุญนะคะเออหลายคนก็เออ อยากรู้ว่าหยาดน้ำนี่คือหยาดน้ำให้คน ที่เอ่อได้ เสียไปแล้วก็คือไม่ใช่นะคะที่ที่ทางเชียงตุงเขาเอ่อ นับถือแบบว่าเขาเชื่อกันนะคะเขาเชื่อกันว่าถ้าเกิดเอ่อหยาดน้ำนี่คือเราจะได้รับผลวนทั้งคนเป็นและคนตายนะคะก็คือแบบว่าไม่ใช่หยาดน้ำแบบนี้ก็คือหยาดน้ำไปให้คนตายอย่างเดียวไม่ใช่นะคะทางเชียงตุงเขาไม่เชื่ออย่างนั้นนะคะเขาจะเชื่อว่าเอ่อได้ เอ่อคนคนที่เราทำบุญแบบนี้จะได้รับผลบุญนะคะ หยาดน้ำนี่คือไม่ใช่ หยาดน้ำให้คนตายนะคะ ทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวรอเพื่อนๆน้องคำพูมาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปดูงานที่วัดนะคะ ว่าเออเขาจะจัดแบบไหนนะคะ รอดูกันเลยค่ะ งานขึ้นเออ ไม่ใช่งาน <laughs> ก็เป็นงานบุญนะใช่ใช่งานบุญที่เขาเรียกทางเชียงตุงเรียกว่า ขึ้นบัวสดนะคะ ก็ไม่มีเจ้าศรัทธาที่ไหนนี้เลยนะคะ ก็คือชาวบ้านจะเก็บเงินกันรวมๆกัน แล้วก็ทำงานจัดงานนี้ขึ้นมานะคะ ก็เขาก็จะจัดทุกทุกปีมั้งนกขโบก็ไม่แน่ใจก็ไม่จัดทุกปีนะคะ ปีละสองปีมาจัดหนึ่งครั้งอะไรแบบนี้หรือเปล่า ก็ เอ่อเขาจะสลับกันนะคะ ถ้าศีล ศีลสิบห้าค่ำมาวัดวันอีกวัดหนึ่ง แล้วศีลสิบห้าค่ำอีกก็ไปอีกวัดหนึ่งนะคะศีลแปดค่ำเขาจะไม่ขึ้นโบสถกันนะคะ ศีลสิบห้าค่ำนี้เขาจะขึ้นโบสถกันนะคะ ก็คือพระเณรเขาจะขึ้นไปสวดมนต์เอ่ออะไรแบบนี้ที่ ตรงโบสถนะคะ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็ จะลงมา เอ่อให้คนไปลองแบบนี้มั้งน้องคโบก็อธิบายไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวไปดูกันที่วัดเลยค่ะ อันนี้นะคะ สาคูที่น้องคโบหุงไว้เมื่อวาน โอ้ ลูกใหญ่ๆ ก็คือเมื่อวานน้องคโบหุงคนเดียวนะคะ ก็เออจะไม่ ไล่ถ่ายนะคะ เพราะว่า มันยุ่งยากนะคะ อันนี้คือน้องคำพูจะตักใส่ในกระติกนี้ไว้ก่อนนะคะ เอาให้ น้ำมันออกจากน้ำก่อนนะคะ ก็คือเมื่อวานก็ เออได้หุงแล้วก็เอาน้ำร้อนมันออกแล้วก็น้ำเย็นมาแช่ไว้ในหม้อนี่นะคะ ตอนนี้ก็คือเช้าอยู่นะคะ ก็เขายัง ไม่รับประทานกันนะคะ ถ้าไม่แช่น้ำไว้นานๆลูกมันจะไม่โตๆแบบนี้นะคะ ลูกสาคู อันนี้คือเอาออกจากน้ำแล้วนะคะ ก็เอาใส่กระติกแล้วก็ ปิดไว้นะคะ ก็ไม่ปิดให้มันมิดชิดนะคะ <laughs> โคมันไม่ดี เพราะโคอะไรตกใส่นะคะ ถ้าไม่ปิดก็ ปิดไว้แบบนี้ อากาศดีมากเลยนะคะ เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ วันนี้คือฝนตกทั้งคืนเลยนะคะ ตอนนี้คือช่วยกันผสมนะคะ นี้ผสมไว้ก่อนนะคะ
จะให้สีมันสวย
เออใช่ ให้สีมันสวย
พอทำขายได้ไหม
ไม่ต้องคน ไม่ต้องคน ไม่ต้องคน
สีแดงค่ะไอ้ล่ะ
คนผังนี้เอ็มสีเขียวมันลง
อืม
ให้เข้ากันแบบนี้
คือคือสีแรกมันร้ายอะ เอานำมาล้างอีกหน่อย
เรา
หลังอะไรนะ
เรามันมีน้ำจำตรงนั้น
นำพันเนี่ย
ไม่มี
ใจมันมีน้ำซีอิ่มอยู่วะ
ใจมันที่มีลายอีก
ใช่ ตอนนี้คือสาวๆมาช่วยกันนะคะ นี่ก็คือ ตั้ง ตั้งน้ำ ยังไม่เหลือเลย เฮ้ยที่พอดนี้ซ้อนไฟเดียว
โลโบมีอันเดียว
วันนี้ทีมเสื้อขาว <laughs> ใส่เสื้อขาวเหมือน ทีมสิ้นเขียวอีก
สินเขียวเสื้อขาว
ครูไปเปลี่ยนได้แล้ว
ไม่เปลี่ยนฮะขี้เกียจซัก
แต่มันเปิดเข้าจองเลยนะสินเขียวเสื้อขาว
ใช่
ไปตั้งยังไง
เสียลายเสียลาย ล้างใส
เสียดาย ไม่ใช่ถ้าเอาไปขายนี่เดี๋ยว มันไม่ได้ทุน
ไม่ใช่ไม่ใช่กำไรกำไรสิทุนเราคือเราลงทุนไงต้องกำไรสิถ้าขาย
เออกำไร ใช่ใช่ใช่เอาแล้วแบบนี้อืม
หนึ่งสองสามอืมได้ละ
สามครั้งเองเหรอ
โอ้
ซอละซอละ
หิวอ่ะหิวอ่ะ
หิวหิว
หนึ่งสองสามโอ้ โอ้
เสียวขาเลยหมด
อย่าเขินสิ
มันมันชิ้นไม่ตามหมดอะมันก็เลยคืนขา
เอาเหรอ
คนขาจะโขย
จูบสิ
ถ้าเอียกลางสองกลางรู้เดียวเนาะ
โอ้ยไม่สวยแล้วอะ มันเลอะแล้ว
มันไม่งามเยอะ
ใช่ไม่งามเลยอะ อุ้ย
เอาอะไรมาเหรอ
ขนม
เอาก็กระติ้งมา
ติ๊กมานี่
เปิดดูสิว้าว
อยู่ต้องระวัง
<laughs>
เอามาล้างมาคอหนึ่ง
เผาหวานซ้ำมา
เฮ้ยต่อปิ้งเขย่าย่าล่ะ
อืมขยาวเกลือนี่ก็ขยาว
เขย่าเขย่าเขย่า นี่กว่าจะได้น้ำนมเสร็จ
ตาเลยแล้ว ไม่ผัดปลงปลงปลงกันอะไร
มีเป็นสมาร์ทสีแดงแบบเปลี่ยนลงนะ
เขาเป็นหลอนจ้องไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะทุ่นแคมือนะ
คือเป็นหลอนจ้องเนี่ย
เขาเป็นหลอนจ้องหนูหนุ่งชิงเขียวสีขาวอีหอนหนุ่งสีขาวไปเปลี่ยนหลอนจ้องอะไรเลย
เน่พี่หนูซินเดินเซอร์เลยแหละพี่
เออมันคู่กันเนาะเขาคู่กัน มึงไม่มีคู่อ่ะ สิ้นแรงอ่ะ
ของเขาเนี่ยซินเดินซื้อเขาก็เป็นนั่นนั่นน่ะ
เป็นทั้ง
ไม่สามารถซินเดินตามอันอันแดงอันใหญ่ไม่สามารถซินแดงนั่น
ผายยัง โอ้
ตำแหน่งมันใหญ่
ฉันเป็นหัวหน้ามันสวยเลย
โหนาโหนาโหนา
เป็นหัวหน้ามันสวยเลย
ซินเดอร์เลยเป็นไผ่สร้างเอาเป็นไผ่
เออมันก็เป็นอันเดียวกันอยู่กับแต่ว่าซินเดินนี่มันที่ใหญ่ด้วยซินแดงอ่ะ
อ๋อ
พอแค่ซินแดงอาจจะได้เป็นซินเดินอ่ะ
อ๋อ
ดีนะที่ยังได้ลง โอ้ย เฮ้เฮ้เฮ้
ในมอมใส่หนอกใส่หนอกมอ
โอ้ยโอ้ย ย เอาใส่เดียว
มีมาใส่เนาะ
โอ้ยเซลหัวหน้าไหนเซ็งไง ใส่หอนช่างกับเรื่องเขาต้องป้างของกัดด้วยนะ
ถ้าเป็นตก
เอาใส่ห้อนหนักเยี่ยว
เออน้ำมันห่อนไว้เนาะ
อืม
อุ่นตดตด
เนอะอุ่นตุดตุดปอนำกัดผาก่อนเนาะ
นิ่มๆเลย
ปฏิจอมมานะ
นะ
ปฏิจอมมานะไอ้เลยป้า
อืม
เป็นไง
อร่อย
หวานแกหรอกน้ำใส่ตัวเลย
พอมันมันสด
มาซิมซิมทีละคน
กินเนาะ
เอาติติ
มันก็ไหนกัน
เหมือนนะ
หอมก็นอนนอน
เอาปากรีสอร์ทกันเลยอะไอ้เอาไหนเอาดีอะ
อืม
หรือว่าหามันไปส่งก็
ใส่ตัวก็เนาะ
ใส่เต้ยกันเนาะกำก็เกยออกข้างนอก
แต่อันนี้ไว้ห้ามก็หันนี่ห้ามก็เลี้ยว
ตอนนี้น้องไอ้นนท์กับน้องไอ้ฟองไปไกลแล้วนะคะ เหลือเราสามคน หาบอันนี้ก็คือหนักนะ มือจับข้างข้างนี้ไม่ได้ เคยหวานนี่
ไม่เอาไปก่อนเดี๋ยวกันเนาะ มาวางวาง
ค่อยๆมานะ ช่วยๆกันเอาไปนะคะ
มีลูกอมจ้างก็น่าจะมีแรงเนี้ย
ของหวานนี่ไงอร่อยกว่าลูกอมอีก ถ้าเหนื่อยก็ตักตักกินได้เลยแก้วก็จับมาอยู่นี่
ใช่ใช่ ถ้ากินหมดนี้ จะได้ไหม
ได้ได้ถ้ากินหมดก็กินเลย
สองคนหารครึ่งไหม
ตอนนี้เรากำลังจะมาลองที่เขาเตรียมไว้นะคะคือเขาจะเอามา อันจิ้มผักด้วยนะ เออใส่กันใส่ให้กัน ใส่ขั้นซิงก่อนมาลองนะ
อยู่เนี่ยกำเกินกำตุ้ยเปลี่ยนกันถ่ายอ่ะ อืม
ถ่ายนี่ไปกับอะไรกันเนาะ ถ่ายนี่ไปกับอะไรกัน ไลอินปีหยงไปเนาะเขาถ่ายกันเนาะ
เออเจ้าก็มาไงวะ จับจับปุ่นเนี่ยนี่นี่ ยาวแต่สันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาติภวะตันตลาอยู่สุขีดีคายโกภาวะพิวาตานะสิริสันนิสังพุทธาปจายโนจตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังวาลัง เด้ออานิสงส์เด้อ เออก็นี่เอา ทำชนะตรงนี้ มันเส้นจะถึง
สุขังพลังคือได้มีเตชะรัตติอนุภาพเสมอร่างนางนันที
เด้อ มาฮะ ยาสองจอก
คือได้มีเพียปัญญาเสมอร่างนางก็ภาวรีคือได้มีเงินคำกำเที่ยวรถกามาขี่ไข่ยิงใจเสือใจไล่ล่างทางตอง เป็นที่รักมาสองเดินใส่เกมงคลในเทวดาทั้งหลายมวลเสมอร่างนางมาตันตีนั้นยาไรกาไรกาสุขังมีเตียงเตดีสุขังยาวาชีวังยาวานิพานัง ปารามังสุขัง
เจ้า
ตอนนี้ก็คือเขาขึ้นบัวสดแล้วนะคะ คนเฒ่าคนแก่ก็จะนั่งกราบไหว้อยู่ตรงนี้นะคะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
ฝนก็ตกนะคะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ผู้หญิงจะขึ้นไปไม่ได้นะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตรงนี้
สุนาตุเมพันติสังโฆสุโขสะโทปนาระโส ยะติสังกัสสะปะตะกันนังสังโฆโปสะทังกะไล ยา
นี่มันเอาไปสักเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวหมักปูเนาะ อ๋อ หมักปูนี่คือเขาจะให้เหล็กอาบนะคะ เหล็กจะไล่ไม่ดื้อนะคะ ถ้าเราถ้าเหล็กดื้อก็จุดเทียนนะคะ เหล็กก็จะไม่ดื้อ <laughs> ฮะฉันไม่มีเหล็ก <laughs>
ตอนนี้พระก็สวดมนต์เสร็จก็ลงมาจากโบสถ์นะคะ แล้วก็มาให้พรที่ในวิหารอีกนะคะ ก็ตามประเพณีค่ะ ฝนก็ตกนะคะ
ลองจิมลองการ เอาผู้สถิกาพาตังและก็ผู้เอกผู้ตังสามตังสี่นางมนมีจักขุกันมาอุตาโตเตอามาลายัง ผู้โพสถิกาพาตังแต่ธรรมสวนากัมยากัมยาวัตุกัติกากัตุ
ก้อยก้อย มาไฟไหมค่ะ
เปาหา เดมุลาพลังปาลาทากกาทากาทากาตะปะทะเนมาลาลาลาต้นพุทธิมาตายพระตาเตเกียวตาพังกามิลังมิลาตาตาตากา สีกุศลานาบุญญาสีสีนาเมมาสุกาสังโฆติสา ปะขยายังบุญญาเยสุขาติวากุติวานามานิเตวะติวา
ตอนนี้ก็จะเอา เอ่อของที่เราลองเมื่อกี้นี้นะคะ ไปถวายพระนะคะ แล้วก็ต้นเงิน ที่เขาทำตั้งไว้นะคะ คือขันหยาดน้ำนะคะ ก็จะเป็นพระหลายๆรูปนะคะ มาจากหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านนะคะ ทั้งอำเภอกัดพร้ามั้ง ก็ไม่แน่ใจ
โนสุขังพลัง พอกัน